มาดูใน part ที่ 2 นะคะสำหรับกราฟของความสัมพันธ์ เราดูที่ตัวอย่างที่ 10 กันเลยนะคะ ตามเอกสารที่อาจารย์ให้ไปนะคะ เขากำหนดให้ความสัมพันธ์เนี่ยเนาะเป็นคู่อันดับ x y เป็นเซตของคู่อันดับ x y นะคะ โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ y ก็เป็นจำนวนเต็มเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ความสัมพันธ์เนี่ยจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ x กำลังสองอ่ะ y เท่ากับ x กำลังสอง ทำคล้ายๆกับตัวอย่างที่แล้วเลย อาจารย์จะลองแจงนับนะคะ แจกแจงไปก่อนเนาะ อันนี้พอพูดถึงจำนวนเต็มก็จะมีตั้งแต่จำนวนเต็มลบ เต็ม0แล้วก็เต็มบวกนะคะ อาจารย์เริ่มที่จำนวนเต็ม0ก่อนละกันจำนวนเต็ม0ก็คือ x เท่ากับ0พอ x เท่ากับ0อ่ะ y เท่ากับเท่าไหร่ เอาแทนค่าลงในความสัมพันธ์ y เท่ากับ x กำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้น y ก็มีค่าเท่ากับ 0 ทีนี้มันจะได้เป็นคู่อันดับ 0 0ไหม เราก็ต้องมาดูว่า y ตัวเนี้ยค่ะ เป็นจำนวนเต็มด้วยไหม เพราะว่า y ต้องเป็นจำนวนเต็มเนาะ มัน0เป็นจำนวนเต็ม โอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้คู่อันดับมาก็คือคู่อันดับ 0 0 ค่ะ ตัวถัดมาจากเต็ม 0 แล้วก็ไปก็เป็นเต็มบวก อาจารย์เริ่มไล่เนาะ ก็คือถ้า x เป็น 1 y ของอาจารย์ก็จะได้เท่ากับ 1 ยกกำลัง2ก็เท่ากับ 1 ซึ่ง y ก็เป็นจำนวนเต็มเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้คู่อันดับ 1 1 ถ้า x เป็น 2 y ของเราก็จะเป็น 2 กำลัง 2 ก็คือได้ 4 ซึ่ง 4 เป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็จะได้คู่อันดับก็คือ 2 4 x เท่ากับ 3 y ก็จะเท่ากับ 3 กำลัง 2 หรือก็คือได้ 9 ซึ่ง 9 เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้คู่อันดับ 3 9 x เท่ากับ 4 อาจารย์ก็จะได้ y เท่ากับ 4 กำลัง 2 ซึ่งก็คือ 16 ซึ่ง 16 เป็นจำนวนเต็มเช่นเดียวกัน ก็เลยได้คู่อันดับ 4 กับ 16 เราจะเห็นว่าเราสามารถทำได้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5 6 7 อาจารย์ละไว้อย่างนี้เนาะทีนี้มาดูในส่วนของจำนวนเต็มลบบ้าง อาจารย์เริ่มที่ลบ1นะคะ ถ้า x เป็นลบ1 y ก็เท่ากับลบ1ยกกำลัง2ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 ซึ่ง 1 เป็นจำนวนเต็ม ก็จะได้เป็นคู่อันดับลบ1 1เพิ่มไปเป็น x เท่ากับลบ2 y ของอาจารย์ก็จะเท่ากับลบ2ยกกำลัง2ก็คือได้ 4 เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คู่อันดับลบ2 4 ถ้า x เป็นลบ3เราก็จะได้ y เท่ากับลบ3กำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ 9 เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็นลบ3กับ 9 ถ้า x เป็นลบ4เราก็จะได้ y เท่ากับลบ4ยกกำลัง2เท่ากับ 16 ก็คือเป็นลบ4กับ 16 เพราะฉะนั้นก็จะเห็นทำนองเดียวกันกับเมื่อกี้เนาะ ไม่ว่า x ของเราจะเป็นลบ5ลบ6ลบ7เราจะได้ค่า y ที่เป็นจำนวนเต็มเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในทุกๆ x ที่เป็นจำนวนเต็มสามารถหาคู่อันดับได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ละไว้เท่านี้ อาจารย์ก็เลยเอามาเขียนเป็นคู่อันดับนะคะ มาเขียนกราฟแล้วกัน เอาคู่อันดับเหล่านี้มาเขียนกราฟ เพราะว่าณตอนนี้ถ้าเราไปเขียนเซตของความสัมพันธ์เนาะ อาจารย์เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ R ก็จะมีตั้งแต่เริ่มไล่ตั้งแต่ที่เรามีนะคะ ก็คือ 0 0 แล้วก็กรณีที่เป็นจำนวนเต็มบวกก็จะมี 1 1 2 4 3 9 4 6 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนที่เป็นจำนวนลบก็เป็นลบ1 1 ลบ2 4 ลบ3 9 ลบ4กับ16เนาะ เนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคู่อันดับของเราก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เพราะว่าจำนวนเต็มที่ x ที่เป็นจำนวนเต็มอะค่ะ ได้มีค่ามากมาย ก็จะได้คู่อันดับมากมายเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะพอตแค่ที่เรามีตอนนี้ก่อนเนาะ มันคู่อันดับแรกก็คือ 0 0 อาจารย์ใช้สีชมพูนะคะ คู่อันดับที่ 2 1 1 ต่อไปก็ 2 4 3 9 สมมติว่า 9 อาจารย์อยู่ประมาณนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อาจารย์ให้เป็นลบ1 1 ลบ2 4 ลบ3 9 เนี่ยค่ะ จุดของอาจารย์ก็จะอยู่ในแนวลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าใครลองดูเนาะ เห็นว่าจุดของเราเนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆกับการเรียงตัวของรูปที่เป็นพาราโบลาแบบหงายนะคะ โอเค สำหรับตัวอย่างที่ 10 คลิปนี้เอาสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องฟังเสียงอาจารย์ยาวเกินไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปหน้าก็เป็นตัวอย่างถัดไปแล้วกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ